น,นะครับตอนนี้จะถึงโอกาสที่ผมจะได้เก็บรายละเอียดให้ท่นานทราบถึงสถานการณ์ประเทศไทยและหลังจากนั้นเราวีนักดนตรีนะลองไม่เหงาะนะครับรายการวันนี้เราจัดได้หลายอย่างพร้อมๆกันมีบรรเทิมด้วยตามแบบไทยแต่ก่อนอื่นจะต้องแจ้งก่อนนะครับว่าในวันนี้นั้นหรือว่าเป็นโอกาส เหตุการณ์การกรัฐประหารเมื่อสิบเก้ากันยาสองห้าสี่เก้าครบแปดปีครับอีกไม่กี่วันนี้ครบแปดปีแล้วสิบกแล้ววันนี้ก็ครบร้อยสองวันร้อยสามวันเข้าวันนี้พอดีของการกรัฐประหารเมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤษภาเราอยากจะเขียนใต้ตดไว้ข้างหลังครับแต่ยังว่าอยู่ที่นี่ก็เครื่องไม้เครื่องมือน้อยหน่อยเลยขอจารึกไว้ในรายการนี้ว่า หัวข้อวันนี้คือรัฐประหาร19กันยา2549ถึง22พฤษภา2557หัวหน้าคณะรัฐประหารคนเดียวกันครับถ้าถามว่าไถแน่ชื่อยังี้หัวหน้าคนเดียวกัน8ปีแนละ้วยังรัฐปหารได้ก็ขอตอบว่าตายไปกระววาก็ได้ครับ ตายไปก็บอกไม่ได้พี่น้องครับการพูดความจริงในประเทศไทยเป็นอันตรายมากกว่านนแม้แต่ว่าการพูดความจริงในสหรัฐอเมริกาถ้าเป็นคนไทยก็เป็นอันตรายเพราะคนไทยบางคนอยู่ที่นี่วันนี้เสรีภาพไม่มีขอประทาทนโทษเสรีภาพคนไทยเมื่อนี่น้อยกว่าคนลาวนะครับ พูดความจริงเรื่ององไทยอยู่ในอเมริกามันก็หู่ครับมันมีกฎหมายอยู่ในมือกฎหมายที่รุนแรงที่สุดก็คือหนึ่งถ้าพูดแล้วกลับประเทศไม่ได้ครับแน่คู่อย่างนี้ครับให้สถานทูตให้กองสุนพราคู่คนไทยที่ทำธุรกิจว่าถ้าคุณพูดความจริงหนึ่งสองสามที่ผมบอกมาแล้วเนี่ยนะกลับประเทศไทยไม่ได้นะ กลับไม่ได้แล้วกูจะกลับกลับไปจับแต่ถ้ายังพูดแล้วไม่กลัวมันก็ประกาศออกอากาศให้มารายงานตัวด่วนเอามีคนไทยอยู่ในต่างประเทศมูประกาศโดยนายไปรุดจันโอชาเรียกให้ไปรายงานตัวที่ประเทศไทยครัเอ้าแล้วใครจะไปวะแล้วม,มันไม่ได้ส่งตัวให้นะอยู่ซานเดียโกเรียกให้ไปรายงานตัวมันไม่ได้ส่งตัวให้นะ แล้วเราบอกเอ๊ะชาเราไม่ไปรายงานตัวที่นั่นเราไปรายงานที่สถานทูตได้ไหมไปรายงานตัวที่สถานกงสุลได้ไหมได้ครับแล้วถ้าไม่ไปรายงานตัวมีอะไรการไม่ไปพบตัวในประยุทธ์จนันทร์โอชามีโทษสองปีครับโอ้ยโอบามาเรียกไปนี่ไม่ไปนี่มีโทษหมครับประธานาธิบดีโอบามาใหญ่กว่าไอ้ชุดเท่าไไรฮนะถ้าจะเรียกใครสักคนหนึ่งไปพบผมเอามึงมาเรียกกูเรื่องอะไรอนะ ก็ส่งตัวมาดี่อยู่ซานเดโกจะให้ไป็นโจติวอสตันเหรอเนาะก็ส่งตัวมานี่ไอ้ดีตัวก็ไม่ให้แล้วเสียตัวไปแล้วไปถึงันจับครับคุณติตาุคชเดชเป็นตัวอยา่างเป็นผู้นำารยงานคนนั้นอยู่ที่สวีเดนไปเยี่ยมย่มที่สวีเดนพระโว่าคนยยืนอันหน้าแกอยู่สวีเดนเป็นผู้สาวเนี่ยเข้าคนกันเลยเนี่ย ให้ hey, บุคคลคนนี้มารายงานตัวมีนางกิตตาโค้ชเกนางกิตตาก็ยานว่ะเอสไม่ไปมันก็จะจับเนาะก,ก็เลยไปสถานทูตไทยในสวีเดนไปรายงานตัวเสร็จทูตบอกว่ารับเขาได้ไม่มีอำนาจรับไม่มีประวัติเคยทำม,มาไม่เคยมีต้องไปรายงานเองแกก็เลยบินจากสวีเดนกลับไปเมืองไทยระหว่างที่ซื้อตัว๋วเตรียมตัวกลับเลื่อนตัว๋วให้ พึ่งเลยวันนี้มันประกาศเรียกตัวอีกครั้งหนึ่งครับเป็นครั้งที่สองพอไปถึงเมืองไทยอ้าเรียกครั้งที่สองมันยังบอาเลยอยู่บนบนเครื่องนี่นจะบายยังไงล่ะพอไปหอดเมืองไทยมันจับจับข้อหาไม่มารายงานตัวฟ้องศาลครับฟ้องศาลโทษเป็นสองปีเอ๊ะเป็นอย่างถึงสี่ปีน่ะมันบอกว่าสองกระทงเหรอ เรียกคึ้นแรกคือเรียกครั้งแรกโอมาเรียกครั้งที่สองก็ยังออกมาพอมาแล้ว,ลวเลยเจอสองกระทงครับสี่ปีขึ้นศาลอะไรล่ะสู้คดีในศาลสู้ยังไงขึ้นศาลทาหารครับศาลเดียวครับนอนทุกงกันคนวันมีศาลเดียวอุท้รไม่ได้สูม,มือนี้ใครไปทำผิดใจไอไปยุิ มันจำขึ้นศาลทหารหมดค่ะเอ๊คดีอะไรก็ขึ้นศาลทหารหมดเพราะถ้าหน้าตาเหมือนสุน,หนหัยนี่มันขึ้นศาลทหารแน่ๆนนเพราะขัดความมั่นคงแน่นนะดังนั้นวันนี้ครับผมการยนท่านนะครับเรื่องที่เราผมจะการบนท่านนี้ไม่ใช่ว่าคนลาวไม่เกี่ยวเกี่ยวชาวคนไทยไม่ใช่เรื่องประชาธิปไตยเรื่องสิทธิมนุษยชน มันเป็นเรื่องของมนุษย์เนีย่ยบอครับคนเล่าเมื่อ้าปีก่อนก็ต้นมาคือกันในหบอกรเรื่องของสิทธิมนุษยชนซมือรีไทยก็ต้นคือกันต้นข่าวนายชุนัยก็ต้นมาอยู่อเมริกาเลยเนะ่ดังนั้นวันนี้เรื่องที่จะพูดนี้จึงเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวเฉพาะประเทศไทย คนไทยคนเราว้าคือกันเป็นคนสองชาติที่พูดแล้วไม่ต้องแปลคนฝรั่งต้องแปลแต่เขาก็ถือว่าเป็นเรื่องของมนรุษยชาติเอกสารที่อยู่ในมือผมนี้เป็นเอกสารของฝรั่งองค์การจิดพิมรุษยนชนที่ชื่อว่า Amnesty Human Rights สำนักงานใหญ่อยู่ในลาดอนครับ เขาได้ทำเอกสารชิ้นนี้สรุปก,การละเมิดสิทธิของประชาชนของมนุษย์ในประเทศไทยดังนั้นวันนี้คนเสือ้อเหลืองคนที่เกียรติสุไนคนที่ไม่ชอบเสื้อแดงคนที่ไม่ชอบประชาธิปไตยสนับสนุนทหารมาฟังได้เปิดทีวีฟังได้เพราะอะไรเพราะเรื่องที่พูดนี้เป็นเรื่องของสหประชาชาติครับองค์กรเอ็นนิสตีนี้ แม้จะเป็นองคอ์กรเอกชนแต่มีเครือข่ายสัมพันธ์กับสหประชาชาติเขาได้เข้าไปสำรวจปัญหาในประเทศไทยร่วมก,กันกับสำนักงานข้าหลวงใหญ่สหประชาชาติแล้วสรุปเรื่องราวว่าอะไรเป็นอะไรแต่ที่แปลกที่สุดคืออะไรครับเขาเขียนหน้าปกอย่างที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับเขาเขียนว่าประเทศไทย การปรับทัศนคติหนึ่งร้อยวันภายใต้กฎอายการสึดครับเพื่อแปงไว้หนร้อยวันเนาะคนไทยมีประเพณีอันหนึ่งมีคนตายเนี่ยต้องทำบุญร้อยวันเป็นบอกับคนเล่าเป็นโบกับแล้วฝรั่งมันเป็นยังมันจัดเวลามันจัดการสรุกปกหนึ่งร้อยวันครับและหนึ่งร้อยวันนี้มันจะธรรมดานะครับเอกสารตอนท้าย เขาเขียนเลยนะว่ารายงานฉบับนี้ห้ามเผยแพร่ก่อนวันพฤหัสที่11กันยายนครับห้ามเผยแพร่นะห้ามเผยแพร่ก่อนวันพฤหัสที่11กันยายนเวลา00.01นครับเที่ยงคืนหนึ่งนาทีก่อนเที่ยงคืนหนึ่งนาทีของวันที่11ห้ามเผยแพร่เพราะอย่างนั้นเขาต้องการให้เป็นหนึ่งร้อยวัน ทำุญงานศพพอดีแต่จะเป็นงานศพของใครแอรเนสตี้ไม่ได้บอกแต่บางคนกบอกเป็นงานศพของประยุทธ์มันนะเนาะมัน,นยืนหน้าันที่22งันที่11มันร้อยวันพอดีวะ่ะแต่ผมว่าเรื่องมันเศร้ากว่าน,นั้นเป็นงานศพของประชาธิปไตยในประเทศไทย มันฆ่าประชาธิปไตยแล้วไปยุดการปกครอามันเป็นฆาตกรมันฆ่าประชาธิปไตยมันฆ่าเสรีภาพของมนุษย์ในประเทศไทยหกร้อยวันดังนั้นแอนน์เนสตี้เขาเลยทำเอกสารฉบับนี้ยืนยันว่าห้าเหมเผยแพร่ก่อนวันที่สิบอ็ดตอนที่คืนหนึ่งนาทีวันนี้มันก็คืนเลยแล้วเนาะเราเผยแพร่ได้และวันนี้เราได้ประสานกับในประเทศไทย ประสานกับองค์กรจัดตั้งเสรีไทยในประเทศไทยองค์กรแนวร่วมของเสรีไทยที่ชื่อแตกต่างกันในประเทศไทยและประเทศใกล้เคียงจะไม่บอกประเทศไหนนะเรามีหน่วยจัดตั้งอยู่รอบๆเมืองไทยครับเราประสานกันว่าเราจะเคลื่อนไหวสรุปบ,บทเรียนการรัฐประหาร19กันยาครบ8ปีครับวันนี้เราถือว่าเป็นงานที่เราสรุป บทเรียนครบแปดปีของการรัรฐรบาลในประเทศไทยนะครับแปลที่สุดครับในหนังสืออเมรนกาสเตย์แผ่นที่สี่ครับถ้าเปิดดูสิครับอเมรนกาสเตย์ขอโทษแผ่นที่แผ่นที่หกครับ,ดดรบ,อ,รรบอารัมพบทครับไปไปที่อารัมพบทแผ่นที่หกนะครับ ย่อหน้าที่สามในวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมสองห้าเจ็ดสองวันหลังกฎประกาศโบริการสุบกองทับไทยเข้าควบคุมการบริหารประเทศเป็นครั้งที่สองในรอบแปดปีค่ะนั้นือเอกสารแอนนิสตี้ฉบับนี้ให้ความสำคัญกับการรัฐบระหารครั้งที่แล้วมาถึงวันนี้เพราะอะไรครับเพราะว่า หัวหน้าคณะยึดอำนาจคนเดียวกันตายไปก็ว่าเขาได้บอกไม่ได้นี่อใครถ้าผมเป็นคนพูดคนแรกมันกลับได้ครับวันนี้ในประเทศไทยทุกคนพูดหมดใครขนหัวหน้าคณะรัฐบาลตัวจริงวะทุกคนไปตอบว่าตายไปก็บอกไม่ได้เอ๊แล้วทำไมไม่ถูกกลับหน้าพูดอย่างนี้เพราะไอ้คนที่พูด คือคนที่มันยึดอำน,นาจเองเมื่อ19กันยาเมื่อแปีที่แล้วคือพลเอกสมทิพยบุญยรติกลินเพระเด็กชนทิพยบุญยรติกาินเป็นคนที่ยึดอำน,นาจเป็นหัวหน้าคณะยึดอำน,นาจเมื่อวันที่18 19กันยาแปปีที่แล้วเสนนันพลตีเสนนันขจรกระสันนสรถามบนในงานเลี้ยงขนาดใหญ่ของเขาถามบนว่าเสนาันนี่คน ปากคนเรานิคนตรงอารดิปากกันเนี่ยพุดแค่นี้ได้เหรอเส้นิพุ่นเสียไปล้ตายแล้วเด้อพลตีสัญญก็จนกษัตริยได้ยกมือขึ้นถามพลเอกสนทธิบุญยรัตกริในโรงแรมแห่งหนึ่วว่าพลตีพลเอกนั้นนี่บุญยรัตกรินตอบได้ไหมว่าใครเป็นคนสั้างกฤษฎีธารมนั้นให้ครรบ นักสือพิมพ์ก็หลายคนรักใคร่ก็หลายคนเอกชนที่ในหัวหน้าคณะรัฐบาลก็เลยบอกว่าตายไปก็บอกไม่ได้ครับคำคำนี้เลยจบระเพียนทางประวัติศาสตร์ว่าคนเอกุนที่ในคนพูดคนแรกทำไมมึงไม่จับละ่ะมือมึงไม่จับคนเอกุนที่สุดท้ายก็เว้าได้โว้ยไม่ประกับการพูดอะไรที่มันไม่พอใจมันจับได้ดังนั้นแต่คําพูดนี้จับไม่ได้เพราะ คนยึดอำนาจเป็นคนพูดเองว่ากูเป็นหัวหน้าก็นด้าก็จริงแต่ใครสั่งกูพูดไม่ได้ว่ะตายไปกูก็พูดไม่ได้เขาใจเยางเราใครอ่ะมือนี่ก็คือกันแต่ว่าคนเอกสมวนที่ตอบว่าตายไปก็บอกไม่ได้แต่คนที่ถามดันตายไปก่อนเลยไม่รู้เลยครับตายไปอ่ะปรากฏว่าวันนี้นะครับเราจะสรุปว่าเหตุการณ์รัฐประหารเมื่อสิบเก้ากันยาแปดปีที่แล้ว มันเป็นสิ่งที่แปลกที่สุดแปดปีประเทศไทยไม่เคยสงบเลยครับและเป็นแปดปีแรกที่เปลี่ยนแปลงก,การปกครองมาแปดปีนี้เป็นเรื่องแปลกประหลาดที่สุดก็คือไอ้คนยึดอำนาจธรรมดาพอมัินิสต์อำนาจเสร็จมันก็ไล่ฝ่ายตรงข้าไมไปหมดแล้วก็เลือกตั้งพอเลือกตั้งมันก็ชนะมันก็จะทําเหมือนเดิมคนระับยึดอำนาจจากทักษิณไป เสร็จเรียบร้อยด่าทักสิณทั้งปีครับออกทีวีดา่าออกวิทยุทดา่ามันก็หวังว่าเลือกตั้งทักสิณแพ้แน่แน่มันก็เตรียมอุ้มพักไปะช้ปัดตย์ที่สิบมา้าคาเลือกตั้งแพ้ทักสินโวยแพ้ทักสินโดยทักสิณถูสมบัดขึ้นมาสู้เลือกตั้งแพ้เสร็จสมัครอยู่ได้ไม่พอสี่เดือนครับมันล้มเลยครับเออ มันออกมาล้มสมัครอีกครับอ้างว่าสมัครไม่มีผลงานเอาไปหาเพิ่งมาสี่เดือนจะมีผลงานยังไงเพราะเล่นสมัครเสร็จล้มตุชยัยครับแล้วก็ฆ่าประชาชนอีกเอาอาภิธิ์ขึ้นมาแล้วฆ่าประชาชนให้เงินไปอีกแปดแสนล้านให้อภิสธิ์เอาไปหาเสียงล่วงหน้าให้เนวินทรยศไปอยู่กับอาภิธิ์หวังว่าแปรพักไปแล้วจะตั้งพรรคการเมืองที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมานะะั่นเป็นเรื่องสร้างเสร็ะ ได้เงินกู้ไปแปดแสนล้านบาท